สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำประวัติของลุงโกร๋นตามคำขอนี้นะครับ โอ้ไม่ผมเลย โอเคครับทุกคนเราก็จะมาเริ่มกัน แต่ก่อนเริ่มฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ไม่กดขอให้เป็นเกย์ตลอดชีวิต แล้วก็ขอให้เป็น sigma boy ด้วย โอเค มาเริ่มกันเลย อย่างแรกนะครับ รูปร่างลักษณะลุงโกนจะเป็น stickman หัวลอยได้นะครับ ไม่มีคอนะครับ เป็นหัวลอยได้แหละ มีผมอยู่แค่ไม่กี่เส้นนะครับ แล้วก็มีหน้าตาที่เหมือนกับ stickman ธรรมดานิดหน่อยนะครับ แค่มีลูกในตาสีดำแล้วก็มีแขนขาเป็น stickman นะครับ อย่างที่สองลักษณะนิสัย ลุงโกงเป็นคนที่ชอบกินอะไรง่ายนะครับ เราดูได้จากในตอนสักตอนหนึ่งนี่นะครับ ที่ลุงโกงไปกินร้านข้าวของขาวนะครับโดยที่รู้อยู่แล้วว่าใครกินก็ตาย ลุงโกนกินแค่ในช่วงตอนพิเศษนะครับ แบบตอน EP แยกครับที่จบเร็ว หรือตอนพิเศษพิเศษแบบ เหมือนจะเป็นตอนที่จบแค่ตอนเดียวนะครับ จะเป็นแบบไม่มี EP ต่อเหมือนโรงเรียนมหาเวทนะครับ หรือแบบสมัยป.4 ของฉันนะครับ สิมั้งผมไม่แน่ใจนะครับ และลุงโกนเป็นคนที่กลัวมากนะครับ เป็นคนที่ขี้กลัวมาก ขี้กลัวผีมากเลยนะครับ เพราะว่าลุงโกรนนะครับ หัวโกรนใช่ไหมครับ หัวโกรนนี่คือโดนผีหลอกจนหัวโกรนนะครับ ก็แปลว่าลุงโกรนนะครับ เป็นคนที่โดนผีหลอกบ่อยที่สุดในกลุ่ม โอเคแล้วลุงโกรนก็ชอบกินหอยหลอดด้วยนะครับ ลุงโกรนอยู่ริมชายหาด อยู่ริมชายหาดนะครับ เก็บหอยหลอดมากินนะครับ และอย่างที่สามนะครับ ก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากพลังและความสามารถ พลังและความสามารถของลุงโกรนนะครับ ลุงโกรนทุกจักรวาลมีพลังเดียวกันเลย ก็คือเป็นอมตะนะครับ ไม่ใช่อมตะแบบในหมู่บ้านชิปโป้นะครับ ที่วันเดียวแล้วฟื้น อมตะนี่ถึงแบบไม่ตายนะครับ แต่เจ็บ เจ็บแต่ไม่ตาย เป็นคนเดียวในหมู่บ้านเลยนะครับ ที่เป็นอมตะ ซึ่งมันก็จะมีพลังชีวิตที่สูงกว่าอาจารย์ของแตงโมแล้วก็มะกอกน้ำนะครับ หรือพ่อมดนรกและพ่อมดสวรรค์นี่แหละ มีพลังชีวิตที่สูงกว่านะครับ เพราะว่าอาจารย์ของพ่อมดสวรรค์แล้วก็พ่อมดนรกครับตายแล้ววันเดียวฟื้นใช่ไหมครับ แต่โกรนไม่เคยตายเลยครับ ไม่ตายเลยสักนิดเดียวอะ เจ็บนิดหน่อยขนาดพ่อมดเสื้อขาวพ่อมดอันดับหนึ่งของโลกนะครับยังไม่สามารถจะสู้กับลุงโกร๋นได้เลยความจริงก็สู้ได้แหละแค่ลุงโกร๋นมันไม่ตายอ่ะ skill กัดลิ้นของลุงจอร์จก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับมีแค่ skill เดียวเท่านั้นที่ทำลุงโกร๋นได้ ก็คือ skill พิษของขาวนะครับ skill เนี่ยลุงโกร๋นจะไม่ได้ตายนะครับแค่จะบาดเจ็บจนฟื้นฟูตัวเองไม่ทันนะครับ แต่ความฟื้นฟูของลุงโกร๋นนะครับช้า นะครับถึงจะเป็นอมตะแต่ฟื้นฟูความเจ็บปวดนี่ช้ามากการป้องกันก็มีน้อยนะครับ เพราะว่าลุงโกร๋นนะครับเป็นมนุษย์ธรรมดาเลยนะครับ ไม่ได้เหมือนครูโย่งกับ อะไรนะ ครูโย่งแล้วก็เป็ดนะครับ ที่จะเป็นมนุษย์หมาป่าแล้วก็ bad boy มั้ง bad boy ซึ่งก็จะถึกกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อย่างที่สี่นะครับ ก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากจุดอ่อน ของลุงโกร๋นก็คือ skill ของ ขาวนะครับหรือว่าเชฟที่สุดยอดที่สุดในโลกนะครับทำแล้วให้คนกินขึ้นสวรรค์ได้เลย แล้วก็เคยเป็นฆาตกรเอาเนื้อคนกินแล้วตายอ่ะมาทำเป็นอาหารด้วย แล้วจุดอ่อนอีกอย่างหนึ่งของลุงโกร๋นเลยนะครับ ก็คือ ลุงโกร๋นน่ะ จะเป็นคนที่อ่อนแอเกือบมาก มากที่สุดในกลุ่มนะมั้ง หรืออาจจะมากที่สุดในหมู่บ้านชิปโป้แล้ว เพราะว่าลุงโกร๋นนะครับ มีความแข็งแกร่งน้อยมากแต่พลังชีวิตสูง แบบเป็นอมตะอะแต่ความแข็งแกร่งอ่อนแอมาก ไม่สามารถป้องกัน skill โหดๆแบบ blaster ของพ่อมดเสื้อขาวได้นะครับ จะทนได้ก็เจ็บแต่เจ็บนะครับก็เจ็บจนแทบเดินไม่ได้อะ skill เดียวเท่านั้นที่สามารถทำให้ลุงโกร๋นหยุดชะงักได้เลย ก็คือ skill ของขาวนี่แหละครับ ก็น่าจะจบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติลุงโกร๋นนะครับ ก็สำหรับคนที่มาขอผมให้ทำคลิปนั้นนะครับ หรือคลิปนี้นี่แหละฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ถึงผู้ติดตาม 100,000 ด้วย ขอบคุณสำหรับทุกคนที่กดติดตามผมนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากจิ้มปุ่มกดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกัน